โกนขนหมออ้อยปรับดวงชะตา อันนี้มาดามทาร่าแนะนำมา อยากเอาไปใช้บ้างแต่เพิ่งกันไปไง ยังสั้นอยู่เลยอะถ้าโกนหมออ้อยในวันจันทร์จะทำให้มีโชคลาภ มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม ถ้าเพื่อนๆโกนขนหมออ้อยในวันอังคารจะทำให้มีบารมีสูงส่ง ผัวเคารพยำเกรง และถ้าโกนหมออ้อยในวันพุธนะครับ จะมีปากเสียงทะเลาะวิวาท ผัวจะไม่ชอบลงลิ้นให้ ถ้าเพื่อนๆโกนหมออ้อยในวันพฤหัสบดี จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ ถ้าโกนขนหมออ้อยในวันศุกร์นะครับ จะมีเสน่ห์ ผัวก็จะรักเอ็นดู ผู้ชายก็จะเปย์หนักมาก เจอเลยวันศุกร์ แล้วถ้าเพื่อนๆโกนขนหมออ้อยในวันเสาร์นะครับ จะทำให้เพื่อนๆดวงแข็ง ทำอะไรก็มีบารมี กีเดินนำ เดินนำไปไหนอะแต่ก็ดีนะ บารมีแน่น โกนขนหมออ้อยในวันเสาร์นะ จะทำให้ดวงแข็งดวงปังดวงเวอร์สุดๆนะครับ ส่วนโกนหมออ้อยในวันอาทิตย์นะครับ ส่งเสริมให้สุขภาพดีนะครับ มีมนต์เสน่ห์ ไม่เจ็บ ไม่ป่วยเลยนะครับ เป็นฤกษ์โกนหมออ้อยสั้นๆ ที่เอามาฝากกันวันนี้ ลองไปใช้กันดู นี่ว่าวันศุกร์นี้จะลองทำดูเลย มาเปย์หน่อย